ทุกคนรู้จักไดโนเสาร์ชนิดนี้ไหมครับ มันมีฉายาว่ากระทิงกินเนื้อ ไดโนเสาร์ที่ผมพูดถึง นั่นก็คือเจ้าคาโนทอรัส ที่มันมีฉายาว่ากระทิงกินเนื้อ เพราะว่าบนหัวของมันมีเขาอยู่หนึ่งคู่ ซึ่งเขานั้นก็สามารถเอาไว้ชนเหยื่อ แล้วเหยื่อจะสลบ แล้วมันก็สามารถกินเหยื่อได้ ซึ่งเขานั้นมีประโยชน์มากๆครับ ซึ่งขาของมันบางและยาว จึงทำให้มันวิ่งได้เร็วกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆ อย่างทีเร็กซ์ที่มีขาที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าคาโนทอรัส แต่มันก็วิ่งช้ากว่าคาโนทอรัส ทุกคนคงเห็นนะครับว่าคาโนทอรัสมีข้อดีหลายอย่าง แต่ข้อเสียของมันก็คือ เวลามันวิ่งจับเหยื่อนั้น เหยื่อจะวิ่งเลี้ยวคดเคี้ยว ซึ่งคาโนทอรัสก็ต้องวิ่งเลี้ยวตาม แต่ว่าเวลามันเลี้ยว มันจะต้องเลี้ยวทั้งตัว เหมือนกับรถยนต์ ไม่เหมือนกับไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆ ที่เวลาเลี้ยว จะเลี้ยวแค่หัว ซึ่งก็เสียเวลาในการจับเหยื่อมากครับ มันมีความสูง 2 เมตร และความยาว 8 เมตร และน้ำหนัก 2 ตัน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ